จุ่มแรกของเฮาเนาะ
นี่ครับ ครับ
งามเลยเนาะ
นะดอกงามๆเลยครับ
มันดอกนี้บ่เห็นเมื่อวานเพิ่นก็สิงามใหญ่เติบเนาะ
แม่ครับมันก็จะใหญ่ขึ้นมา ฝนก็ลิ่นมากนะครับ
โอ้สี่ดอกมันตัวนี่ โอ้งามเนาะ
ดอกงามเลยครับ
ดีงามเลยจ้ะ
พอดีเลยครับ
โอ้ย
ดอกงามเลยเนาะ
แห้ง
ไอ้รุ่นนี้เบิดสิขึ้นตาเร็วแน่อยู่
เอาไว้ก็บ่ได้เนาะ หายน้ำกันอยู่เดียวนี้
หกเจ็ด
จักคนหกเจ็ดคน พี่น้องเขาแน่นะ
นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้าวันนี้ก็มาพอกันกับวาลานกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันวันนี้ก็พอกันเสาร์วันที่17เนาะ
นี่ครับ
17พฤศจิกายน2568เด้อจ้ะ วันนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าเนาะ
นี่ครับ
พิกัดของเฮาก็อยู่ที่สำนักสงฆ์หนองจองให้นะจ๊ะในเขตตำบลนาคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ อ้าววันนี้ฝนตกมาบ่เนาะ
แม่นครับ
โอ้กรมอุตุนี่แม่นแฮง เมื่อวานเฮาก็มาลองเบิ่งเห็ดเผิ้งขาวดงเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็มามีแต่ดอกงามๆเนาะเนาะมีแต่ดอกตุ้มๆกำลังเกิดใหม่จ้ะ แต่ว่าขี่รถมานี่ รถพี่น้องหลายคันอยู่เนาะบ่าวเนาะ
<laughs> หลายแห้งครับ
ไปพี่น้องเป็นหุ่งๆอยู่ในป่าอยู่จ้ะ กลับไปเริ่มไปตามเมืองจ้าเอามื้อนี้เฮาสิมาบ่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ไปกันครับ
จุ่มแรกของเฮาเนาะ
นี่ครับ ครับ
งามเลยเนาะ
นะดอกงามๆเลยครับ
มันดอกนี้บ่เห็นเมื่อวานเพิ่นก็สิงามใหญ่เติบเนาะ
แม่ครับมันก็จะใหญ่ขึ้นมา
โอ้โหฝนมาพุ่นฝนเป็นจุ่มพุ่น
เออ เก็บเก็บเก็บ
พี่น้องนี่ว่า พี่น้องช่องอื่นเพิ่นเก็บคือดอกใหญ่ อันนี้เพิ่นกำลังออกมาเนาะ
แม่นครับ
แต่คันเฮาสิปล่อยไว้ให้เพิ่นใหญ่ จังเก็บก็เป็นไปบ่ได้จ้ะเพราะว่าบ่ได้มีแต่เฮาเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเพิ่นก็เข้าป่าหลายเนาะเมื่อคืนนี้ก็สิไต่เบิดคืนแล้วเนาะ ว่าผู้เพิ่นถนัดไต่นะจ๊ะ ตาเฮ็ดเอา มันมาเต็มตาน้ำตาได้หาไปค่อยมาบานเด้อพี่จุ่มนึง ผู้ดอกหอยเป็นอย่างนี้เอาดอกหอยนะจ๊ะ
อือ
นี่นี่ โอ้หลุด
ดอกน้อยก็ยังไม่ต้องเอาทั้ง
เอาดอก ดอกนี้ก็ไว้เนาะ
เอาไว้ด้วยพกไว้ ดอกไงเพิ่นเห็นมั้ย
ใช่
สองดอกคนนี้
นี่บ่
เปิดไว้ตองอันนึงมือ
โอ้โหนี่ โอ้นี่ดอกซ้ำนี่เอาบ่เนาะ
แม่นครับ
มันเอาไว้
ว่านเฮาบ่เห็นเนาะ
มีคันเอาไว้ได้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะแต่ว่า
แม่นครับ
มันเป็นไปบ่ได้อีหลีจ้ะ
พี่น้องก็หาคือกันเนาะ
แม่น
บ่เฮาบ่เอาพี่น้องเฮาก็เอาคือเก่าครับ
แล้วเพิ่นก็ หยิบได้แกงแซ่บอยู่ดอกจ้ะดอกซ้ำนี่พอดี
แม่นครับ
หัวหลุดลงมาได้ซ้ำฟอ
โอ้กำลังพอดีเลยเนาะเนาะ
แม่น หมดน้ำบ่เห็นเมื่อวานนี่เนาะ
แม่นครับ มันก็ใหญ่ไว้ของเพิ่นนี่ได้ เห็นแล้วดอก
แกงหวานแกงหอมจ้ะ
เก็บเร็วบ่ได้ครับ
หัวหลุดเนาะ
หัวหลุด
เสียดาย
ใต้ห่ม
แล้วนี่ก็
เดี๋ยวนะ เกี่ยวกันดู ดอกก็งามเลยครับ
ดีงามเลยจ้ะ
พอดีเลยครับ งามเลยครับ
เอาเนี่ยเก็บไปแล้ว
เก็บไปเก็บไป
โอ้ไม่ต้อง
หมาคนที่ออกตามห่มสโลโคกเนาะ
นี่
เพิ่นก็ซองหายากนำแน่ครับดอกเพิ่นสีดำๆมุมๆนี่ครับ
หน่อยก็มี อุ้ยงามเลย
ฝนตกปก ฝนก็รินมาแล้วครับ
สี่ดอกมันตัวนี่ คันตกซ้ำมันก็พอ หาได้อยู่เนาะ
นี่ครับ
คันตกแห้งกว่านี้ หายาก ลำบาก คอยจับคอยบายนี่เด้อจ้ะ ไม่ได้กันเนาะ
แห้งแต่หัวรุดป๊อด
เนี่ย
เพราะว่าเพิ่นดอกเพิ่นบ่ยาวแห้งเนาะ ขาเพิ่นบ่ยาวแห้ง
นี่มันดีๆเนี่ย ดอกเพิ่นดำเนาะ
เพิ่นดำ เอาเห็ดละโงกเหลืองบ่
ไม่หล่นแล้วเนี่ยเนาะ
นี่ครับ
ขาวก็
เหลือง
เหลืองเลย ไม่หล่นให้เราคือกันแล้วเนี่ย
ส่งท้ายปีเนาะ
เนี่ย ขึ้นหอดผู้บกก็ขึ้นหอดด้วยกันเนาะ จะขึ้นไปยามมึง โอ้ มึงนี่ได้เป็น
ข้างใน
จะได้น้องมัน
ดอก นี่ไม่เตะไปเนาะ
นี่
ว่านเขาจงไว้
เป็นยังน้อยๆเนาะรังสีน้ำตาลนี่จ้ะ
ว่านเปลี่ยนสีเนาะ
นี่
มัน เปลี่ยนสีแล้ว
พี่ นี่ดอกน้อยไปกันยังไงดีวะ
จงไว้เนาะ
จะมันเอาไว้ได้เนาะเนาะ มันจะงามครับ
นะครับ ไต่ นี่ดอกนึง
มือนี่
โอ้ย เนาะ
โอ้ย
ดอกงามเนาะ ไอ้รุ่นนี้เบิดสิขึ้นตาเร็วแน่อยู่
เอาไว้ก็บ่ได้เนาะ หายน้ำกันอยู่เดียวนี้
หก
คน เจ็ด เจ็ดคน พี่น้องเขาแน่นะ
นี่
ถ้าเราบ่เห็นเลยนี่
ไม่เห็นเนาะ
เห็นแต่หมดผมหมดนั่นเลย
ดอกใหญ่กว่าหมู่เลย
เห็นปะ ดอกดอกเนาะ
เอาดอกนี้ มองไปครับตกไหม คุณดอกนี้ ได้แล้วนี่
เอาต่อไป เรื่องกล่องนะพี่ ยกไปยิงเลย พี่ลองยังไง
เปลี่ยนไม่ต้องเป็นกัน เอาไปได้ ขาลายเลือดครับ ดอกใหญ่ดีครับ นี่นะ สองดอกก็ยัง
เห็นอยู่
พี่บัต
หน่อยอยู่ไหนนี่ บ่ได้ออกทั่วป่าเนาะ
แม่ครับ
ออกเป็นโซนตัวนี้เขามาเลาะเบิ่งทั่วป่าบ่เห็นเนาะ
ดอกนี้
ส่วนในควายก็หลบตรง ลองว่าเนาะ
บ่ดอกบ่นี้ ผึ่งไข่ครับ
หัวหมู่บ้านนี่เนาะ หอมแห้งจ้ะ จังหอมเห็ดเผิ่งเขาจังหอมเห็ดเผิ่งไข่ เพิ่งเขาหน่อย ต้นนี้วะเนาะ
นี่
งามนี่ พี่มาพี่ ดอกน้อยจ้ะ ขาหักจับ ส่วนไม่ขอนี่ก็ได้ มันก็น้อยนี่นี่แต่ว่าเพิ่นคล้ายๆกันเนาะ
แม่น
รสชาติแบบเดียวกันนะจ๊ะ ใช่ละหมูเนาะ
เห็นดอกเดียว หมู่เพิ่น
โอ้
ดอก
งามคัก
งอ ใหม่ๆครับเพิ่นเจ้าเนาะโอ้ดอกเพิ่นงามแฮงครับเพิ่น
เมืองทองเพิ่นเลยจ้ะโอ้งาม
สีออกส้มๆเนาะ
ส้มๆน้ำตาลเนาะ
นี่
เป็นผึ้งเหลืองเนาะ
นี่ครับ
ผึ้งเหลืองขาสั้นด้วยเห็ดเผิ้งขมิ้นนะจ๊ะ แกงหวานคือกันจ้ะ
มันขาลายเลือดครับ
ไปเฮ็ดรวมแซ่บคักจ้ะ พอดีคำเลยเนาะ
นี่ครับ ดอกนี้โอ้
ช่วงนี้ก็เห็ดออกใหม่หาดอกบานยากเนี่ยเด้อจ้ะ แต่ดอกตุ้มๆเนาะ
มีดอกบานมาได้นะครับ บานนำมาท่าน <laughs> เห็ดออกบ่หลายปานใดเนาะ ตองๆครับ เพิ่งนิดหน่อย
แกงแซ่บคือกันจ้ะ
ยังมัน
เบิ่งนี่ล่ะ จุ่มคักแฮง เปิดปึ้งพุ่นน่ะ
โอ้
ดอกงามๆเลย
เห็ดทำฟ้านครับ
เห็ดทำฟ้าน
ทำฟ้าน
งามเนาะ
งามแฮง
ดีแฮง เอามัน
เอาเลยเนาะ ของแซ่บตัวนี้
มากแฮงอุ้ย เพิ่นอ่อนอยู่เลย
นี่ถ้าดอกเพิ่นอ่อนมันสีขาวๆ
วิธีทำกินเฮ็ดจั่งใดนี่
ที่ทำกินเฮาเอาไปล้างออกแล้วไปปิ้งทาเกลือ
แกงได้บ่
แกงก็ได้ แกงแซ่บ แต่ว่าทาเกลือปิ้งนี่หอม
เวลาเฮาสิกินเฮาก็แกะเอามือบีๆจังซี่เนาะ
แม่นครับ
บีย่องๆๆให้เพิ่นแตก มันก็สิแตกออก เฮาก็เอาแค่น้ำล้างเนาะ
แม่นครับ
มันก็สิขาวจุมพูนจ้ะ
ไปปิ้งทาเกลือนี่หอมไม่ห่วย
เห็ดโปรดบาละ ขาเน่า
ขาเน่า โอ้ย
ขาตันนี่แบบเนี้ยนะ
ดอกนี้เลย ขาเน่า เป็นไข่ครับ
ลูกน้อยมันก็มีเลยบ่
ขาลายครับ
เป็นซิปอยู่นี่เนาะ
แม่น
ไม่แน่ใจว่าแกงเบิดดอกเสียปัญญัง โอ้ย
ดอกปุ๊กๆเลยมารอบนี้
แม่น
รอบก่อนนี่ดอกใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่น พี่ น้อยๆจะมีกำลังโผล่ พี่ โอ้ยพี่ ไอ้ตัวนี้พี่ไม่ได้
ฉันว่ามึงเห็นบ่ โอ้ยมันนัก
มัน
ใต้ใต้
มันตัวนี้เนาะ โอ้ยพี่ ปาด ปาดดิ พี่ครับ โอ้ย
นะ ดอกมันเลย
โอ้ยลม ครอบครัวเลย
ครับ นิดหน่อยนะ นะ
เมื่อวานบ่เวเนาะ ว่ามันมีพี่น้องเพิ่นเขาเนาะ
พอดีนะมื้อนี้
เต็มกำงามเลย หมู่ใหญ่คือเก่าเนาะ
นี่ พอแล้ว
บ่พอได้แข็งอยู่ ที่เพิ่นขลายอยู่ฝากทางคนก็เคยมีเลยบ่
นี่ตัวอยู่เลาะห้อง
เอาเข้าไปได้บ่ โอ้ย เตะอาสาเลย
ถึกแดด
อุ้ย มีเอาเลย เอาไปแกง เอาไปเฮ็ดเป็นเห็ดรวมๆ ให้จุ่มงาม สดเบิดดอก จุ่มงาม ไปละเห็ดนอนเลย
จัก เอาเหมือนกัน เอาอยู่
กินบ่ล่ะ สิกิน กินสิเก็บไปแกงให้กิน เอาบ่เฒ่า
มันเห็ดบ้านคำบ่
เอาอยู่บ่ล่ะ <laughs> พุ่นน่ะ หมู่เดียว ยังมันหมดเนาะบ่าว
นี่ครับ
แต่ยามใดบ่ผิดหวังไอ้พวกนี้
เห็ดแตกครับ ดอกข้าวน้อยครับ
โอ้ย งามแฮง เรื่องขมิ้น
ยังแซ่บนี่
หวานหอมเนาะ
นี่ครับ
นะ
งามคักงามแน่แท้
จักขาจักดอกปุ่นนะ
อู้
โอ้ยตอนซ่อนแห้ง
อู้
แกงหวานเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย ยำจั่วจั่วบ่บ่
จั่วๆเลยแหละ
จะเห็นกับข่อยเห็นคือคนละอย่างแต่ว่า
อนาคตเพิ่นก็สิใหญ่คือกัน
นี่บ่ล้านเห็น นี่ถ้าน้องเห็น โอ้ยเลือนกันแห้ง
ไข่ครับ
ไปตีลง
บ่เห็น
มันบ่าวว่าบ่าวมาเขามาก่อน เจ้า
บ่เห็นเนาะ
เพิ่นเอาไปตองปลูกไว้เลยเนาะ มาเปิดห้องเพิ่นซิ เขามาเห็นก่อนเนาะ
ห้องเฮ็ดว่าร้านนี่ เก็บอยู่ครบปีอยู่ นี่แล้ว
พี่
เห็นอยู่ แล้วตรงนี้ ขาตันเลยเด้อ
นี่ เพิ่นปล่อยเพิ่นไว้โดนๆดอกใหญ่เลยเนาะ
แม่นดอกตุ๊ปุ๊ก
สมบูรณ์แท้แต่ว่าเอาไว้บ่ได้ดอกจ้ะ น้องหลายแฮงเอา
พี่กายนี่ก็เป็นหมู่เลย เปิดดู
ก็สามารถ ล่ะ เจ้าเนาะ
สองดอกมันจ้ะ
ใช่ล่ะ
ดอกน้อยได้บ่ เปิดดู
โอ้ยบ่
โอ้ยดูครับ พี่ โอ้ย
เสียหน่อยเลย
ขอบครัวคน
แล้วข้าวเลยเนาะ
นี่ครับ
หม้อนี่ก็เกิดแก้มหมู โอ้
ห้องดำ
ของเสียบ โอ้ยตีขึ้นมาสัก
พกไปนี่ เล็กน้อย โอ้ย เห็ดบดดินครับ
จ้ะ ปุ่น ดอกน้อยก็หลายได้บ่าวพี่ เนี่ยพี่นะจ๊ะ พี่ โอ้ยเห็ดบดดินเดือน12บาทปุ่น แม่นบัด พี่บ่าว โอ้ยย่างเข้าไปในเห็นบ่กล่องเห็นนำอยู่พี่ข้างซ้ายก็น้องพี่ก็มี
เห็นอยู่
แต่เป็นอ้อยได้นี่เนาะ โอ้ดอกน้อยเพิ่นก็หลายเติบอยู่เด้อข้างหลังเรานี่
อ๋อ
ขาเพิ่น
โอ้
บ่เน้นเนาะแต่ว่าบ่มีหนอนจ้ะ ขาเพิ่นฟอ แกงแสบแห้งเด้อจ้ะ แม่นเสียต้มใส่น้ำมันไอ้ต้มมะม่าเนาะ
นี่ครับ
นี่จ้ะ นี่น้อยเพิ่นก็ย่างหลายอยู่เด้นี่ เมื่อวานให้ได้เก็บ3-4ดอกเนาะ แต่ว่าดอกม่อนเราบ่เห็นเมื่อวาน
ดอกน้อยอยู่ เนี่ยไม่เห็น
ดอกน้อยหน่อยเป็น หัวเป็นดำๆอยู่ พี่โอ้โหพี่ เป็นเตอร์ยังไงเงี้ยก็ได้นี่
อันนี้มันเงาใหม่
คุณน่ะ เห็นบดดิน เดือน12คนไปว่าคนหลายว่า คนทั้งไหนคน
หยิบมาเลย อันดอกหนึ่งฝากกันไป เขาไว้หันนะเดี๋ยวจะมายามนี่ดิแค่หนึ่งบ่ ไม่เห็นมั้
มันบ่บ่เห็น
ดอกย่อย
แต่ว่าอยู่ในเป็นดอกใหญ่แน่อยู่
มอนหน่อยเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ ดอกน้อยๆมัน
ก่อน ดอกหน่อยจังมาเก็บใหม่
ดอกก็ขาตันดีได้บ่
ในป่า
เห็นเบา
เห็นตัวกลมซองเนาะ
ในโพดพวกนี้นะ
แม่น
มันเป็นไข่ เอาดอกเรือพาพี่น้องไปบ้านแล้วเนาะ
แม่นครับ
มันจะลงเม็ดมาอีกแล้วจ้ะ
ตอนนี้เฮาขึ้นมาจบคลิปอยู่ก้ำเต็นเนาะ
มีจักดอกกัน โอ้ยงามนี่
ครับนี่ผลงานของเฮามื้อนี้ครับ
นี่เฮาก็มาเฮ็ดงามๆคือเก่าเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
มื้อนี้ได้ตื่นเต้นอีกแล้วบ่าวเนาะ พ้อเห็ดบดดินเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เพราะว่าบ่แม่นว่าเพิ่นออกหน่อยเด้อจ้ะ ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ
แม่น
คันว่าเพิ่นสิบ่ คันเพิ่นบ่ฝ่อหนีจากเฮาเนาะบ่าวเนาะ ก็สิได้มาเก็บอีกอยู่ดอกจ้ะ เพราะว่าออกหมู่ใหญ่เติบอยู่เนาะ
แม่น
เฮาเก็บมาเนี่ยก็ได้อ๋อหนึ่งอยู่จ้ะ เพราะว่าดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะ หลักๆของเฮามื้อนี้ก็ยังคงเป็นเห็ดผึ้งขาวดงเนาะจ้ะ เฮาก็หมานเป็นเห็ดผึ้งขาวดงเนาะบ่าวเนาะ เห็ดบดดิน เห็ดผึ้งขาลายเลือด เห็ดผึ้งเหลืองเนาะ
แม่น
กับเห็ดผึ้งแดงคามก็มีจ้ะ ก็มีแดงหลังซ้ำดอกสองดอกเนาะจ้ะ แต่ว่าหลักๆเฮาเลยก็ยังคงเป็นเห็ดผึ้งขาวดง ดอกงามๆเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ งามกว่าดอกเมื่อวานนี้
เมื่อวานเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าพี่น้องเฮาก็มาหลายจ้ะ มื้อนี้อยู่ในป่าเห็ดผึ้งขาวดงเนาะ เพราะว่าเฮามาฮอดก็ 6 โมงเนาะ รถพี่น้องก็จอดแซวแล้วจ้ะ กลางคืนเพิ่นก็ไต่นำแหน่เนาะ ก็ต่างคนต่างหาอยู่หากินเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่าวลางสนุกก็ยังมานได้เต็มตาอยู่จ้ะ เป็นเห็ดรวมๆเนาะ
แม่นครับ
แกงรวมกันนี่แซ่บสุดยอดแล้วจ้ะ หอมห่วยๆเลย
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะรับคลิปใหม่จากบ่าวลานครับ
จ้า วันสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องป้าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จั่งพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยจ้า